ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาถึงมาพูดถึงเรื่องของกัมพูชาอีกเช่นเคยนะครับ คือวิดีโอที่ท่านเห็นอยู่ด้านหลังผมนี้นะครับเป็นงานแต่งงานของชาวกัมพูชานะครับก็มีหลายคู่นะครับคือ แล้วก็จัดกันอยู่ในต่างสถานที่นะครับ ชุดที่คุณเห็นนี้นะครับเป็นชุดแต่งงานของชาวเขมร แต่บังเอิญว่า มองยังไงมันก็เป็นชุดไทยนะครับมันก็เป็นชุดไทย ซึ่งมัน ชุดชุดที่เขาใส่นะครับมันไม่ได้แตกต่างอะไรกับชุดไทยเลยนะครับถึงเขมรจะบอกว่าเป็นชุดประจำชาติชุดอะไรของเขาก็ก็ตามนะครับ ผมก็เลยเอาเอาเอาคลิปนี้นะครับไปให้เพื่อนๆแล้วก็น้องๆที่บ้านดูนะครับเขาก็บอกว่า ชุดนี้เป็นเป็นชุดไทยนะครับถึงแม้ว่าทางเขมรเองจะมีการดัดแปลง อะไรเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ยังไงมันก็ชุดไทย รวมถึงท่าทางการไหว้การเคารพแบบผู้หลักผู้ใหญ่ของเขานะครับมันก็เหมือนกับของไทยนะครับ ซึ่งงานนี้นะครับ หลายคนนะครับหลายคนที่ได้ดูคลิปเขาก็บอกว่า เขมรพยายามจะเคลมชุดไทยนะครับซึ่งผมก็ เห็นด้วยนะครับเห็นด้วยที่ว่าเขมรนั้นพยายามอย่างยิ่งที่จะเคลมชุดไทยนะครับแล้วก็จะไปเสนอต่อยูเนสโกนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ายูเนสโกเขาไม่ได้โง่นะครับ การที่ยูเนสโกจะรับรองอะไรให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมทาง ประวัติศาสตร์นะครับ เขาก็ต้องสืบค้นนะครับสืบค้นเรื่องราวความเป็นมาของสิ่งเหล่านั้นว่ามีต้นกำเนิดมาจากไหนแล้วก็มีอายุมากน้อยเพียงใดนะครับ จู่ๆเขมรก็คล้ายๆว่าจะชุบมือเปิบนะครับ พอมีอินเทอร์เน็ตหน่อยก็โอ้โห เห็นชุดไทยแล้วชอบครับเห็นชุดไทยแล้วชอบ ก็เลยตั้งใจว่าจะเอา ชุดไทยเนี่ยไปเป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็มี บุคคลชั้นสูงของชนเขมรนะครับก็พยายามจะเคลมเหมือนกันนะครับเป็นจะเคลมว่า ชุดเหล่านี้เป็นของเขมรเองนะครับคือพูดตรงๆนะครับ กลุ่มคนเขมรนะครับที่ พยายามที่จะเอาของไทยเอาวัฒนธรรมไทย เอาสถานที่ต่างๆของไทยไปเป็นของตัวเองนั้น ก็คือหน้าด้านนะครับพูดตรงๆคือหน้าด้าน คือไม่มีความคิดไม่มีจินตนาการนะครับ คือไม่ใช้ความคิดอะไรเลย เนื่องจากจะเอาสิ่งนั้นมาเป็นของตัวเองก็ได้เนื่องจากจะได้สิ่งนี้ก็ต้องเอามานะครับ ชุดแต่งงานเหล่านี้นะครับร้านที่ผมเข้าไปดูในในเว็บของอทางจีนนะครับคือคลิปนี้ผมเอามาจากเว็บจีน คือเขาก็ไปถ่ายถ่ายใน เขมรนะครับตามเมืองใหญ่ๆตามกรุงพนมเปญตามเมืองใหญ่ของเขมรเนี่ย ร้าน wedding นะครับร้านจัดงานแต่งงานร้านเช่าชุดการแต่งงานนี่ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นชุดไทยทั้งหมดนะครับ บางส่วนนะครับบางส่วน ก็เข้าใจว่าน่าจะสั่งมาจากพวกร้านค้าออนไลน์ต่างๆนะครับเช่น พวก Lazada Shopee อะไรก็ว่ากันไปนะครับตามร้าน ต่างๆนะครับหรือบางทีก็ ทำท่ามาเป็นนักท่องเที่ยวมาเป็นนักท่องเที่ยวในในไทยนะครับแล้วก็ แอบมาซื้อมาซื้อชุดชุดชุดเหล่านี้นะครับไปที่เขมรแล้วก็ให้เขา เช่านะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่างานแต่งงานที่ในคลิปของผมนี้ด้านหลังของผมนี้นะครับในคลิปนี้นั้น ก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่มีเงินจริงๆนะครับคนเป็นคนที่มี สตุ้งสตางค์จริงๆนะครับถึงจะจัดงานแบบนี้ได้ เพราะว่าค่าเช่าชุดของเขมรนี่ก็ต้องบอกว่าแพงนะครับถ้าใครที่ใส่ชุดไทยเนี่ยชาวเขมรก็บอกว่ารู้สึกว่าจะเป็นหน้าเป็นตานะครับเป็นหน้าเป็นตาคนยกย่องชมเชยว่าอนุรักษ์วัฒนธรรมอะไรประมาณนี้นะครับ แย่ครับ ชอบเพลงเขมรเนี่ย